มาชมเนื้อทองเหลืองนะครับ ซึ่ง ออกที่วัดกัลยา เป็น ถือว่าเป็น เนื้อที่ สร้างความแตกต่างระหว่างวัดกลางบางแก้วกับวัดกัลยานะครับ จะมีความแตกต่างก็คือวัดกลางบางแก้ว ก็จะเป็นมีเนื้อทองแดงเป็นหลัก เนื้อเงินเนื้อทอง มีไม่มากนะครับ หรือเนื้อขี้นกเขาเป้าก็มีจำนวนไม่มากนะครับ แต่ เนื้อทองแดงก็จะมีจำนวนมากกว่า แต่ในส่วนที่นำไปออกที่วัด กัลยานะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองที่นำไปออก เราก็จะได้เห็นว่าลักษณะของเนื้อทองเหลือง แต่พุทธศิลป์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่คล้ายๆกันนะครับ เป็นพุทธศิลป์ที่คล้ายๆกัน เหมือนกันนะครับ โดยใช้แม่พิมพ์ อันเดียวกัน ที่ทำบล็อกขึ้นมานะครับ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกัน ได้มีความเข้าใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะออกจากวัดกลางบางแก้วหรือออกจากวัดกัลยานะครับ ส่วนที่เหมือนกัน ก็คือพุทธคุณขององค์พระนะครับ เป็นพุทธคุณ ที่เด่นในด้านของโชคลาภ เด่นในด้านของการทำมาค้าขาย การทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะครับ เสริมในเรื่องของ เมตตามหานิยมในด้านของแคล้วคลาด เป็นหลักนะครับ ทำให้ผู้ที่นำไปบูชา มี เป็นมงคลสำหรับตัวเอง ทำให้กิจการค้า กิจการที่ทำอยู่เจริญรุ่งเรืองเป็น มีโอกาส เป็นเจ้าสัวนะครับ ที่เขาใช้อยู่ จึงเป็นเหตุนำมาถึงชื่อ ได้เปลี่ยนชื่อจากเหรียญซุ้มกระจังมาเป็นเหรียญเจ้าสัว ก็เนื่องจากว่าคนที่นำไปใช้แล้วนี่ สี่ห้า คนนะครับ กลายเป็น เจ้าสัวไปนะครับ ก็เลย ตั้ง ขึ้นตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ว่าเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ถือโอกาสนำเหรียญ ที่ออกวัดกัลยานะครับ มาฝากเพื่อนๆที่เป็นเนื้อทองเหลืองเป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ